โอ้ถ่ายย้อนแสงนะครับ มองเห็นไหมเนาะนี่ ถ้าภาพมันมืดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี ฝั่งนู้นเป็นโคลนนะครับ ยืนไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมอานนท์โคราแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับ อีกหนึ่งพี่ใหญ่นะครับ ค่ายสีเทาโอ้ Volvo EC 350D นะครับตัวนี้ โอ้ โอ้สุดยอดครับดินเปียกเต็มอุ้มเต็มอุ้ม รถขุด Volvo นะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทอิตันไทยอินดัสเทรียล มีหลายรุ่นหลายขนาดเลยนะครับ รถเล็กรถกลางรถใหญ่รถงานเหมือง คลิปนี้พาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับ อีกหนึ่งพี่ใหญ่นะครับ Volvo EC 350D คันนี้ก็เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ 6 สูบ 268 แรงม้า น้ำหนักตัวก็เบิ่มๆนะครับ 36 ตันบวกนะครับตัวนี้ ใหญ่ๆเลย บุ้งกี๋ก็ประมาณ 2.3 คิวกว่าๆนะครับ ลองดูบุ้งกี๋นะบุ้งกี๋นี่มาก้นลึกๆเลย Volvo EC 350D เบิ่มๆเลยนะครับตัวนี้ ลุยงานดินก็ได้งานหินก็ดีนะครับ มีคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ผู้ประกอบการท่านใด มีเหมืองแร่มีโรงโม่หินนะครับ อยากได้รถขุดไปสู้แข็งสู้หินนะครับ รถขุด Volvo ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่า จัดจ้านพอสมควร คลิปนี้ลุย ตักดินดินเปียกนะครับ ก็ชิวๆหน่อยนะครับผม ไม่ได้ไปลุยงาน ตักหินตักแข็งที่ไหน Volvo EC 350D โดยบริษัทอีตันไทยอินดัสเทรียลนะครับผม ผู้จัดจำหน่ายเครื่องจักร แบรนด์ Volvo นะครับ แล้วก็แบรนด์ Tadano นะครับ รถเครน แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่ง จากเมืองจีนนะครับ SDLG นะครับผม รถเกรดเดอร์ รถขุดตีนตะขาบ SDLG นะครับ แล้วก็มี รถตักล้อยางด้วยนะครับ ในส่วนของแบรนด์ VOLVO ก็ รถขุดครบวงจรเลยนะครับ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แล้วก็รถขุดงานเหมือง มีรถขุดนะครับ รถตักหน้าขุดหลัง รถปูยางนะครับ แล้วก็รถบดสั่นสะเทือนก็มีนะครับ แหมบุ้งกี๋ใหญ่นะครับ ตักเต็มเร็วทันใจไม่ต้องรอนานครับ เต็มอุ้มเน้นๆเลย คลิปนี้ก็เดี๋ยวจัดให้สั้นๆนะครับ อาจจะได้ไม่ยาวเพราะว่า มุมถ่ายผมถ่ายได้แค่มุมเดียวนะครับ หลังก็โคลน ด้านข้างก็โคลน ฝั่งนู้นก็โคลนเหมือนกันนะครับ ยืนได้แต่ฝั่งนี้ เอาเดี๋ยวแถมให้อีกรถนึงแล้วกันนะครับ กับรถขุด VOLVO EC350D รถขุดใหญ่ไซส์งานเหมืองนะครับ มางานดินๆแบบนี้ก็ชิวๆเลยนะครับผม สบายๆ แต่ไปเจองานหินงานแข็งๆนี่ก็ สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะครับ VOLVO